ก่อนที่ประเทศจีนจะกลายเป็นประเทศจีนในปัจจุบัน หรือจักรวรรดิจีนในปัจจุบันประเทศจีนเคยถูกแบ่งเป็นรัฐอิสระทั้งหกรัฐ แต่ก็ได้มีพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งของจีนนามว่า จินซีฮ่องเต้ หรือ ฉินชือ หวงตี้ได้มารวบรวมด้วยการปราบรัฐทั้งหกนั้นที่เป็นอิสระจนกลายเป็นจักรวรรดิจีนนะครับ โดยเขาผู้นั้นนั่นก็คือจินซีฮ่องเต้ จินซีฮ่องเต้ พระองค์มีนามเดิมว่า ฉินชือหวงตี้ พระองค์คือจักรพรรดิจีนองค์แรก ที่รวบรวมแผ่นดินจีนด้วยการทรงปราบรัฐที่เคยเป็นอิสระทั้งหกรัฐในแผ่นดินจีนจนพังพินาศและให้รัฐทั้งหกนั้นที่พระองค์ทรงยกกองทัพไปปราบอยู่ภายใต้การปกครองของพระองค์ โดยหลังจากที่รวบรวมจักรวรรดิจีนได้แล้ว พระองค์ท่าน หรือจินซีฮ่องเต้ได้ก่อตั้งราชวงศ์ ฉินขึ้นในปี สองร้อยยี่สิบเอ็ด ก่อนคริสตศักราชหรือก่อนคศ การปกครองจินซีฮ่องเต้พระองค์ทรงยกเลิกระบบศักดินาและสถาปนาระบบ รวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง โดยทรงมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ระบบกฎหมาย บังคับใช้กฎหมาย และระเบียบการปกครองอย่างเป็นเอกภาพทั่วทั้งจักรวรรดิจีน เศรษฐกิจกำหนดมาตรฐานการชั่งตวง วัด และสกุลเงินให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พร้อมทั้งพัฒนาระบบถนนและคลองเพื่อการค้าในจีน วัฒนธรรม สร้างมาตรฐานภาษาเขียนให้เป็นแบบเดียวกันทั่วอาณาจักร คุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่ากำแพงเมืองจีน หรือกำแพงที่ยาวที่สุดในโลก จินซีฮ่องเต้พระองค์ท่านเป็นคนคิดค้นและสร้างขึ้นมา แต่กว่าจะสร้างเสร็จก็ใช้เวลาหลายร้อยปีเลย เอาไว้ป้องกันข้าศึกที่จะลุกรานแผ่นดินจีนนั่นเองครับ สวัสดีครับ